สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูนี้นะคะ ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้ครูนี้จะมาเรียนในหน่วยที่ 10 เรื่องปลอดภัยไว้ก่อน เดี๋ยวครูนี้จะพาเด็กๆไปรู้จักกับคำศัพท์และความหมายของคำไปเลยค่ะ ก่อนที่จะไปรู้จักคำและความหมาย มาฟังบทกลอนเพราะๆของครูนี้ก่อนนะคะเด็กๆ บทนี้เตือนใจไว้ ทำสิ่งใดต้องระวัง อุบัติเหตุความพลาดพลั้งอาจเกิดได้ทุกนาที สังเกตสิ่งรอบตัวดูให้ทั่วภัยอาจมี ปัญหาแก้ทันที รอบคอบดีไม่ประมาท ไม้ดอกในเมืองไทยมีทั่วไปดารดาษ ดอกไม้ประจำชาติ ราชพฤกษ์ควรรู้ไว้ ภาษาพูดและเขียนนั้นนักเรียนต้องแยกได้ เจรจาไม่อายใคร เพราะพูดได้เหมาะสมดี เพราะไหมคะเด็กๆ เรามาเรียนรู้คำและความหมายกันเลย คำแรก กระจับ อ่านว่ากระจับ หมายถึง ไม้น้ำขึ้นลอยอยู่ในน้ำ อาศัยก้านใบเป็นทุ่น ฝักแก่สีดำแข็ง มีสองเขาคล้ายเขาควาย กระดังงา อ่านว่ากระดังงา หมายถึง ไม้ต้น ดอกหอม กลีบบาง มี6กลีบ ดอกใช้กลั่นน้ำมันหอม การเวก อ่านว่า การเวก หมายถึง ไม้เถา เนื้อแข็ง ดอกหอมอ่อน กลีบคล้ายกระดังงา แต่ขนาดเล็กกว่า เด็กๆสังเกตไหมคะ ดอกกระดังงาและดอกการเวกจะมีลักษณะคล้ายกัน เดี๋ยวคุณครูจะอ่านคำศัพท์ให้นักเรียนฟังและให้นักเรียนหาความหมายของคำจากหนังสือของนักเรียนได้เลยนะคะ จำปา อ่านว่า จำปา จำปี อ่านว่า จำปี ชมพูพันทิพย์ อ่านว่า ชมพูพันทิพย์ ผกากอง อ่านว่า ผกากรอง ผักตบชวา อ่านว่า ผักตบชวา พวงชมพู อ่านว่า พวงชมพู พวงแสด อ่านว่า พวงแสด พยอม อ่านว่า พยอม โมก อ่านว่า โมก สวนสาธารณะ อ่านว่า สวนสาธารณะ สะพานไฟ อ่านว่า สะพานไฟ อุบัติเหตุ อ่านว่า อุบัติเหตุ สายหยุด อ่านว่า สายหยุด สารภี อ่านว่า สารภี สุพรรณิกา อ่านว่า สุพรรณิกา
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่รู้จักคำและความหมายของคำในบทเรียนกันไปแล้ว คุณครูให้นักเรียนนำคำและความหมายของคำนำไปเขียนลงในสมุด และหมั่นทบทวนบทเรียนเป็นประจำนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้าเด็กๆ